อัตราดอกเบี้ยคืออะไร ใครๆก็เคยได้ยินคำว่าดอกเบี้ย แต่รู้หรือเปล่าว่าดอกเบี้ยส่งผลกับการลงทุนได้อย่างไร ไปดูกัน ดอกเบี้ยคือต้นทุนที่ผู้กู้ต้องจ่ายเมื่อกู้เงิน หรือผลตอบแทนที่ผู้ฝากได้รับเมื่อฝากเงิน ปกติแล้วอัตราดอกเบี้ยจะคิดเป็นร้อยละของเงินต้นที่เรากู้หรือฝากในระยะเวลาหนึ่งปี เช่น ถ้าเรากู้เงินหนึ่งร้อยบาทด้วยอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี พอครบกำหนดเราก็ต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินหนึ่งร้อยหนึ่งบาท กลับกัน ถ้าเราฝากเงินในธนาคาร เมื่อผ่านไปหนึ่งปี เงินฝากของเราก็จะงอกเงยออกมาเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนั่นเอง แล้วอัตราดอกเบี้ยนโยบายคืออะไร ต่างจากดอกเบี้ยไหมนะ อัตราดอกเบี้ยนโยบายกำหนดโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศ เป็นดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายหรือเรียกเก็บจากธนาคารพาณิชย์เมื่อมีการกู้หรือฝากเงินระหว่างกัน โดยอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะส่งผลไปยังลูกค้าของธนาคารพาณิชย์หรือประชาชนอย่างเราๆที่มากู้และฝากเงินนั่นเอง ถ้าธนาคารกลางปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นลง ธนาคารพาณิชย์ก็จะปรับตามด้วย แต่ก็จะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะ เพราะแต่ละธนาคารก็มีปัจจัยอื่นๆที่เอามาคำนวณดอกเบี้ยของตนเอง เป็นต้นทุนการดำเนินงานของแต่ละแห่ง อัตราดอกเบี้ยนโยบายจะส่งผลกับการตัดสินใจใช้จ่ายเงินของประชาชนยังไง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนกู้เงินออกมาใช้ หรือฝากเงินนิ่งๆไว้ในธนาคาร เมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ต้นทุนในการกู้ยืมสูงทำให้คนไม่อยากกู้เงินออกมาใช้จ่าย และเลือกที่จะฝากเงินไว้ในธนาคารเพื่อรับดอกเบี้ย เมื่ออัตราดอกเบี้ยลดลง ฝั่งคนกู้ก็จะมีต้นทุนในการกู้ยืมที่ถูกลง จึงกู้เงินออกมาใช้จ่ายและลงทุน แถมไม่อยากฝากเงินไว้ในธนาคาร เพราะผลตอบแทนน้อย สู้นำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ ที่ได้ผลตอบแทนดีกว่าการฝากเงินไว้เฉยๆดีกว่า อัตราดอกเบี้ยนโยบายจึงถือเป็นสิ่งที่มีผลต่อการตัดสินใจใช้เงินของประชาชนพอสมควร หากธนาคารกลางอยากกระตุ้นเศรษฐกิจก็มักจะลดอัตราดอกเบี้ย เพื่อให้คนนำเงินไปใช้จ่าย มีเงินอู้ฟู่ก็จะจ้างงาน ขยายกิจการ เศรษฐกิจก็จะเติบโต แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคนใช้จ่ายมากเกินไป ราคาสินค้าก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ จนอาจเกิดปัญหาฟองสบู่หรือเงินเฟ้อขึ้นมาได้ ธนาคารกลางจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อดึงเงินในมือประชาชนกลับสู่ธนาคาร ชะลอการใช้จ่าย ช่วยให้เศรษฐกิจไม่ร้อนแรงจนเกินไป เห็นได้ชัดเลยว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยมีผลต่อแผนการจัดการการเงินของพวกเราพอสมควร ช่วงไหนควรกู้เงิน หรือควรฝากเงินไว้นิ่งๆในบัญชี ก็อย่าลืมดูอัตราดอกเบี้ยก่อนตัดสินใจลงทุนทำอะไรล่ะ